ครับผมก็สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมก็สำหรับวันนี้ครับเว็บไซต์ToysMarketOnlineนะครับผมก็จะมารีวิวสินค้าสวยๆให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันอีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้จะมารีวิวเป็น Scooter ไฟฟ้าพับเก็บได้นะครับผมวันนี้จะมารีวิวเป็นลายการ์ตูนนะครับ แอนิเมชันนะครับผมเป็นอ่า ตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะครับผมแล้วก็ นี่ครับผม ลายการ์ตูนสวยมากนะครับ ตัวนี้ออกสี หลาย ๆ สีเลยนะครับ มีตะกร้าเก็บของนะครับผม มีแตรมีไฟเลี้ยวนะครับ มีอะแดปเตอร์ชาร์จให้นะครับผม ตัวนี้สามารถเปิดไฟได้ ปิดเปิดไฟได้นะครับผม มีสถานะแบตบอกตรงหน้าจอนี้นะครับ เป็นแบบมือบิดนะครับผม แล้วก็มีเบรกหลังนะครับ มีไฟท้ายนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับผมเลี้ยวซ้ายหรือขวานะครับ อันนี้เป็นล้อยางขนาด แปด นิ้วนะครับ เป็นแบบสายพานนะครับผม นี่ครับ เบาะนะครับ ขึ้นลงได้พับเก็บได้นะครับข้างหน้าข้างหลังเลยนะครับผม ตะกร้าก็สามารถถอดได้นะครับสามารถซื้อของได้นะครับหิ้วของได้เนาะ แล้วก็มีที่ชาร์จให้นะครับ สามารถชาร์จกับไฟบ้านทั่วไปนะครับ ผมรูชาร์จก็อยู่ตรงด้านนี้เลยนะครับ พอเสียบเสียบไฟปุ๊บนะครับ นี่นะฮะก็จะมีไฟขึ้นตรงนี้นะครับ นี่นะ พอเสียบไฟจะเป็นสีแดงนะครับถ้าเต็มก็จะกลายเป็นสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ ผม นี่ครับเป็นลายนะครับ สวยมากครับผมนี่ฮะลายการ์ตูนด้วยนะครับ ก็คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า นะครับ ศูนย์ สี่ สอง สี่ เก้า สาม ศูนย์ นะครับผม ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สี่ สอง สี่ เก้า สาม ศูนย์ ทางเราก็มีบริการจัดส่งกันด้วยนะครับผม หรือคุณลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมาที่ร้านก็สามารถ โทรสั่งซื้อผ่านออนไลน์ได้นะครับผมที่ ไลน์ แอท ทอยมาร์เก็ตออนไลน์ ดอท คอม นะครับผม หรือเข้าชมสินค้าอื่นเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ทอยมาร์เก็ตออนไลน์ ดอท คอม ได้นะครับผม มีสินค้าให้คุณลูกค้าเลือกกันมากมายเลยนะครับผม นะฮะ เรายังมีบริการหลังการขายนะครับ รับซ่อมและจำหน่ายอะไหล่รถแบบทุกประเภทราคาเป็นกันเองนะครับผม นะฮะก็ อย่าลืมกดติดตามคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเนาะ ถ้าทางเรามีสินค้าใหม่ๆก็จะมารีวิวให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับผม อ้อเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ส่งแมสด่วนทั่วกรุงเทพสองสี่ชั่วโมงนะครับผม ก็อย่าลืม อ่าแวะเข้ามาชมและเลือกซื้อสินค้าของเราได้นะครับผมก็วันนี้ต้องลาคุณลูกค้าทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ